เดี๋ยวเราจะนั่งเรือจากนี่ไปเกาะห้องก็ใช้เวลาประมาณ 25-30 นาทีนะครับ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปเกาะห้องห้องห้องกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกาะห้องมันสวยแค่ไหน
เห่าเหมือนหมาเลย
ถึงแล้วเกาะห้อง ลงมาก็เปียกเลยละก่อนความพลิ้วของกระโปรง จุดชมวิวเกาะห้อย เอาแก้สิแก้
เกาะห้อง
เกาะห้อง เอ้ย ถูกแล้ว
เกาะ ห้อย
ไม่มีใครเล่นด้วย หนึ่งเดียวในอันดามันนะคะ เพราะว่าเกาะห้องมีที่เดียวในอันดามันนั่นเอง เฮ้ยเขาบอกว่าเดินขึ้นไปประมาณครึ่งชั่วโมง ขึ้นไปด้วยรองเท้าแตะคู่นี้และบันได เพิ่งขึ้นมาถึงชั้นแรกกำลังคิดว่าจะไปต่อไหม
เดินขึ้นบันไดนี่เหนื่อยกว่าวิ่งนะโอเค
คุณสงสาร ไหวไหมคะ
ไหวแน่นอนใจเราถึงข้างบนแล้ว 420 ขั้น แต่ว่าไกลอยู่ตรงนี้หนทางยังอีกยาวไกล
คือเมียวว่า
เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพสวยๆมาฝากกัน
บันไดมันแบบ เหมือนจะ
ไม่เป็นไร
น้อยนะ แต่มันชันมากเลย
ไปลงไปรอข้างล่าง
พี่คะหนูฝากผู้ชายด้วยนะคะ
ครับผมนะ
ไปกับพี่เขานะ ถ่ายรูปมาอวดเรานะ บ๊ายบาย ปล่อยเขาไปค่ะทุกคน เราไปถ่ายรูปสวยๆข้างล่างรอดีกว่า คือไม่ใช่อะไรนะ คือพรุ่งนี้ จะต้องไปปีนเขาไง แล้วสายฟิตอย่างเราอะ ปีหนึ่งออกกำลังกาย2 ครั้งตั้งแต่ปลูกต้นไม้ก็คือ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยคิดว่าไม่รอด แต่ว่าจริงๆขึ้นไปข้างบนน่าจะสวยมากจริงๆอะ เห็นวิวจากตรงนี้ยังสวยเลยอะ เห็นไหมนะ เห็นไหม <laughs> รอคุณสุขสันต์แล้วกันเนาะแล้วก็มองขึ้นไปยังหนทางข้างบนนั้น คือยังไม่ถึงครึ่ง สายฟิตอย่างเรา <laughs> ถามว่าจะขึ้นไหม บอกเลยค่ะ ไม่ รอละกัน รอตรงนี้เป็นกำลังใจรอดูรูปค่ะ มั่นใจ จุดยืนชัดเจน
แล้วเราก็มาพิชิตนะครับ บนเขาที่เกาะห้องนะครับ สุดท้ายเราก็ขึ้นมาถึงจนได้นะครับ 419 ขั้นจาก พื้นทรายนะครับ ขึ้นมาสู่ด้านบนใช้เวลา 20 นาทีนะครับ เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้หอบมากนะครับ ขาไม่เมื่อยนะแต่ว่ามันหอบเหลือเกิน แต่สุดท้ายพอขึ้นมาแล้วเราก็ หายเหนื่อยเลยนะครับ เพราะว่าวิวมันสวยมากจริง ๆ ครับ
สัญชาตญาณนักสู้อย่างเรานะคะ เปลี่ยนใจค่ะ ไปก็ได้ ไหนๆอุตส่าห์มาถึงนี่แล้ว ไปก็ไป มา มันจะตายหรือเปล่า คงไม่หรอก มันต้องไปแล้วแหละ มาถึงนี่แล้ว เหนื่อยนิดเดียว เฮ้ย ยังไม่ถึงครึ่งเลย ยังเลย แต่ว่าเขาจะมี นี่ observatory นะคะ จุดพักชมวิวเอาไว้ปลอบใจคนเดินขึ้นอย่างเรานะคะ จุดแรก สวยอยู่นะเนี่ย เป็นกำลังใจให้เดินขึ้นต่อไป ถึงแล้วโว้ย ถึงแล้ว นี่ขึ้นมามันเป็นอย่างนี้ อุ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว เฮ้ยอ้าว โด โน่นคนนู้นมาถึงก่อน คนมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น ถ้าเมียวทำได้ทุกคนต้องทำได้ ใครมาเกาะห้องต้องขึ้นนะ โอ้ไม่ไหวแล้ว ลงไปคือผอมเลยนะ ผอมเลย ถึงแล้วทุกคนดู ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึง จุดชมวิวเกาะห้อย พอขึ้นมาถึงก็คือลิ้นห้อยเลยชื่อเกาะห้อยไม่ใช่เกาะห้องขอตั้งชื่ออย่างนี้แล้วกัน มองไปข้างล่างเห็นบูลากูนสวยมากทุกคน ดูดิ สวยจังเลย ตรงนี้มองไปนะคะจะเห็นสุดลูกหูลูกตานะ มีภูเขาน้อยใหญ่เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นมาตรงนี้นะ ถ้าถามเรานะ จากคนที่ถอดใจไปแล้วตอนแรกคือคิดว่าจะไม่ขึ้นมา แล้วก็นึกฮึบขึ้นมาว่าเฮ้ยไม่ได้เรามาถึงนี่แล้วอะแล้วอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วอะเราก็เลยกัดฟันเดินขึ้นมา ตลอดทางที่เดินขึ้นมาเนี่ยจะมีเหมือนจุดพักเนอะให้พักเหนื่อยตลอดเวลานะคะ เราก็ใช้ ตรงนั้นนะคะพักหายใจแล้วเราก็ค่อยๆเดินขึ้นมาชาร์จพลังขึ้นมาเรื่อยๆ แต่บอกเลยว่าขึ้นมาสวยมากคุ้มค่ามาก ถ้าใครมาเที่ยวกระบี่แล้วมาเกาะห้องนะ อึดใจนิดนึงขึ้นมานิดนึงรับรองว่ามันเป็น breathtaking view จริงๆนะคะลองดูสิดูขาสั่นนะเปล่า
ขาไม่สั่นหรอก
ไหวหรือเปล่า
สบายมาก
ใจสั่นนะเปล่าตึกตึก
ใจไม่สั่นแค่เต้นรัว
ตอนนี้ก็คือเอามาจากบ้านกรุงเทพซื้อที่เป็นลัง อันนี้คือดีมากไม่มีน้ำตาลแล้วแบบ มันชื่นใจอ่ะ มันหอมอ่ะ คือตั้งใจว่าวันนี้ถ้ามาทริปเกาะห้องต้องเอาอันนี้มาด้วยนะคะ แล้วก็พี่เขาแช่เย็นไว้ให้เราอะค่ะสดชื่นมาก